สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ถนนจันทร์นะครับ ก็ เรานะครับจะวิ่งจากถนนจันทร์นะครับ กลับไปยัง ถนนเจริญกรุงนะครับหรือเยาวราชนะครับ ก็ผมก็จะเป็นคนแถวๆเยาวราชนะครับ <laughs> ก็จะเลยต้องกลับทางแถวๆนั้นนะครับ ก็เดี๋ยว เรานะครับ ใช้เส้นทางนะครับอันนี้นะครับมันจะเป็นเส้นทางที่ ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปนะครับของการเดินทางครั้งที่แล้วนะครับ ก็เป็นวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เรามา อาร์ พี ที นะครับ มาซ่อมแบต GoPro นะครับเดี๋ยวเราจะใช้เส้นทางเก่านะครับ โดยที่นะครับเราจะกลับไปทางด้านสาธุประดิษฐ์นะครับ ตอนที่เราออกมาจากนราธิวาส สิบแปด นะครับ เราต้องไปกลับรถนะครับ หรือไม่ก็ เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็ไปกลับรถกลับมานะครับ แล้วก็ออกมาเลี้ยวขวาคือเพื่อจะมาถนนนี้นะครับพอดีตัดภาพออกมาเลยนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะ มีปัญหากับกล้องนิดนึงนะครับ กล้องตรงตอนช่วงนั้นหายไปนะครับ ก็เดี๋ยวก็เลยตัดมาตรงนี้นะครับก็เดี๋ยว เเราจะเข้าเรากำลังจะเข้าสาธุประดิษฐ์กันแล้วนะครับ เดี๋ยว ขากลับนะครับ เรามีภาพกล้องหลังด้วยนะครับ หลังจากที่เรา ไปซ่อมแบต GoPro นะครับแบต GoPro ที่เราไปเคลมมานะครับ เราก็เอาไปชาร์จนะครับอันนี้เป็นแบตอีกก้อนหนึ่งนะครับ เป็นแบต ของทาง Tencent นะเป็นแบตของ Tencent นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับเป็นแบบ fast charge นะครับ ก็เดี๋ยว เเราก็จะใช้เส้นทาง สาธุประดิษฐ์นะครับ ระวังตรงนี้นะนิดนึงนะครับ มันจะเป็นสะพานลอยขึ้นไปทางพระรามสามนะครับ เราต้องตามป้ายสาธุประดิษฐ์ไปก่อนนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ ป้ายถนนจันทร์นะครับ สังเกตป้ายถนนจันทร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าตรงถนนจันทร์นะครับ ตามป้ายสาธุไปก่อนนะครับ ตรงด้านหน้านะครับ ข้างๆสะพานตรงนี้ครับ เราจะเลี้ยวขวานะครับ ไปทางด้านสาธุประดิษฐ์นะครับ นะเดี๋ยวเราดูนะครับตรง จุดน่าสนสนใจครับ วันนั้นเราเคยพามาเส้นนี้ทีหนึ่งทีหนึ่งแล้วนะครับ ตอนตอนตอนกลางคืนครับ เราไปคุยคุยเคลียร์ดูนะฮะ <laughs> นะวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะฮะก็สำหรับภาพตอนกลางวันก็จะเป็นอีกแบบนึงครับเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ ป้ายข้างบนนะครับ ขวามือนะครับเขียนว่าจันทร์ชิดขวานะครับเนี่ยครับ เราชิดขวาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าถนนสาธุประดิษฐ์นะครับ แยกแรกนะครับ ไม่ใช่นะครับ แยกแรกจะไม่ใช่จะเป็น แยกที่เป็นกลับรถนะครับ ไม่ต้องไปกลับนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปแยกถัดไปนะครับ หรือว่าเราจะสังเกตนะครับ อย่างที่ครั้งที่แล้วผมให้ จุดสังเกตเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราต้องพยายามชิดขวาให้ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการเลี้ยวขวานะครับ จุดที่เราจะสังเกตนะครับ ก็คือจุดที่เป็นป้ายข้างหน้านู่นเลยครับ ป้ายสีเขียวแผ่นใหญ่นะครับ หน้าเราแล้วครับนะ นั่นคือจุดที่เราจะเลี้ยวขวานะครับนะเราเอาป้ายเป็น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 แลนด์มาร์กไว้นะครับเนี่ยครับถ้าเราสังเกตครับตรงนี้จะเป็น ทางกลับรถนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปนะครับ แยกแรกนี่ไม่ต้องไปนะมันจะกลับรถกลับไปทางเดิมนะเราก็จะต้องวนไปวนมานะ ได้ ห้าพัน นะ <laughs> เราต้องไปกลับรถเอ้ยเราต้องไปเช็ดเราต้องไป เลี้ยวขวานะครับเราต้องไปเลี้ยวขวาสรุปว่าเลี้ยวนะครับเราเอ่อเราต้องไปเลี้ยวขวาที่แยกข้างหน้านะครับก็ เราเลี้ยวขวาไปปุ๊บก็ก็ตรงอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ตรงอย่างเดียวไปสาธุประดิษฐ์นะครับเดี๋ยว ก็จะไปส่งเพื่อนๆนะครับแถวๆสัก วัดยานาวานะครับก็ เราจะเล่นกล้องนิดๆหน่อยๆนะครับ นะกล้องกล้องหลังเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมก็จะขับรถนะครับก็จะติดทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับถ้าเกิดว่า กล้องหลังนี่ก็จะ ก็จะถ่ายทีละสิบห้านาทีนะถึงครึ่งชั่วโมงนะบางทีก็จะ สิบห้านาทีนะบางทีก็ครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวเราต้องหาจังหวะดีๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเซตกล้องอยู่ที่สิบห้านาทีนะก็ คิดว่าพอนะเพราะว่าพอพอสิบห้านาทีปุ๊บจังหวะไหนเราติดไฟแดงนะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไหลมากนะเราก็จะทำการเปลี่ยนนะมาเป็นอ่าเนี่ยฮะให้ดูภาพตอนเดี๋ยวอีกทีนะเนี่ยครับ ตรงป้ายเนี่ยปั๊บปั๊บนะครับแล้วก็เป็นเมื่อเมื่อสักครู่ก็เป็นภาพที่เราเลี้ยวไปแล้วเป็นภาพกล้องหลังนะครับก็ให้ดูกล้องหลังผสมผสมกับกล้องหน้าไปนะครับก็เลี้ยวเข้าสาธุประดิษฐ์นะครับ นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ถนนสาธุประดิษฐ์นะครับ ก็สาธุประดิษฐ์นี่เราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับก็จะเจอป้ายคำว่าเจริญกรุงนะครับแล้วก็จะแล้วเขาก็ใช้เจริญกรุงเข้าไปนะครับ ก็ตามป้ายเจริญกรุงไปเรื่อยๆนะก็จะกลับเข้าไปด้านกลับไปทางด้านเยาวราชนะครับผมจะวิ่ง ไปทางเส้นทรงวาดนะพอดีผมไม่ได้ตัดภาพตรงทรงวาดให้ดูนะผมจะวิ่งไปทางเส้นทรงวาดนะรู้สึกว่าครั้งที่แล้วผม ที่ผมมาเส้นนี้นะผม ตัดให้ดูถึงทรงวาดนะแต่พอดีตอนนี้เราต้องการที่จะย่อคลิปลงมาอีกนะให้ดูเป็นช่วงๆไปนะ ให้ดูนะการเดินทางผมก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้เส้นทางเดิมๆนะเพราะงั้นถ้าเกิดว่า ตรงนี้ดูแล้ว เขาเรียกอะไร ตรงนี้ดูแล้วรู้สึกว่ามันยังไปไกลไม่พอนะไปดูอีกช่วงหนึ่งนะไปดูคลิปเก่านะไปดูคลิปเก่าแต่ไปถึงทรงวาดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะก็จะใช้เส้นทางเดิมๆนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็พยายามจะดิ้นเส้นที่เราคุ้นเคยนะจะได้ไม่ต้องศึกษาเยอะนะ นะก็เป็นคนที่ขับรถมาประมาณสัก ห้าหกปีนะสำหรับมอเตอร์ไซค์นะสำหรับมอเตอร์ไซค์ขับมาประมาณห้าหกปีเรียกว่าขับจริงจังดีกว่า เรียกว่าขับจริงจังประมาณห้าหกปีนะก็หลังจาก คือก่อนก่อนอื่นเนี่ยคือก่อนอื่นเนี่ยคือเราขับรถยนต์มานะแล้วเราก็ประสบปัญหาที่เรียกว่าหาที่จอดยากนะแล้วก็ เนื่องจากว่าเราก็ไม่ค่อยจะชำนาญทางนะก็จะหลงไปหลงมานะก็เลยไม่ได้ออกรถ มาไกลแบบนี้นะรถยนต์นี่ผมไม่ค่อยได้ออกมาไกลขนาดนี้นะแต่ว่า มาเป็นช่วง พักหลังๆเนี่ยฮะมันช่วงพักหลังๆที่ เนี่ยเราก็จะมาเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะเพื่อจะกลับเข้าไปนะ ทางด้านถนนเจริญกรุงนะเดี๋ยวเราก็จะผ่านโรบินสันนะก็เดี๋ยวกลับไปที่เรื่องเดิมนะครับว่าเราเนี่ยก็ขับมาจริงจังนะประมาณ ห้าถึงหก ปีนะก็พอๆกับ รถมอเตอร์ไซคันนี้นะก็ ออกรถมอเตอร์ไซคันนี้มาตอนช่วงประมาณก่อนโควิดสักนิดนึงนะฮะก่อนโควิดสักนิดนึงได้นะประมาณถ้าผมจำปีไม่ผิดปีหกศูนย์หกหนึ่งเนี่ยก็ก่อนโควิดสักแป๊บหนึ่งก็พอ ก็พอ ออกมาปุ๊บก็ ติดโควิดกันเลยฮะ สังคมก็จะเริ่มมีโควิดกันเข้ามานะฮะก็จะเริ่มมีติดโควิดกันเข้ามาก็ เลยทำให้ได้ออกมาวิ่งมอเตอร์ไซค์จังหวะนะพลิกพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะฮะก็ ช่วงนั้นก็อาจจะเป็นช่วงของเรียกว่ารณรงค์นะรณรงค์กันว่าเอ่ออะไรนะล้างมืออะไรกันเยอะๆนะเราก็พอดีเราก็ได้จังหวะว่าเราก็ได้เอามอเตอร์ไซค์เราออกมาศึกษาเส้นทางไปเรื่อยๆนะ นะก็ เลยทำให้เราจาก เริ่มขยายเส้นทางนะจากที่เราวิ่งใกล้ๆนะเราก็เริ่มวิ่งไกลออกมาไกลออกมาไกลออกมาเรื่อยๆนะทำให้เราเนี่ยวิ่งไปได้ ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรแล้วตอนนี้ผมก็ ไปถึงพุทธมณฑลนะ นะไปถึงพุทธมณฑลได้นะ เอ่อจริงๆปทุมนี่ผมก็อยากจะไปอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าก็ น่าจะ เอ่อเขาเลยน่าจะขับไปได้อยู่นะแต่ว่าพอดีมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็อาจจะไปวิ่งแถวๆรังสิตอาจจะไม่เหมาะสมนะแยกข้างหน้าของเราเนี่ยเราจะเป็นแยกตอกจันกันแล้วนะฮะกลับมาเรื่องของเราต่อเรื่องมาเรื่องที่ฟังผมโม้เรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเส้นทางนะอันนี้ให้ท่านดูไป นะแยกข้างหน้าเราเป็นแยกตอกจันนะถ้าเกิดว่าเราไปทาง ซ้ายมือของเรานะก็จะไป รู้สึกจะไปเอเชียทีคนะฮะ ก็ เลยได้มีโอกาสเอารถมาวิ่งตอนช่วงนั้นนะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะก็เราต้องใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสของเราได้ด้วยนะ นะ ก็เลยมี โอกาสได้ไปขับหลงขับอะไรตอนช่วงนั้นนะก็อาจจะรถน้อยด้วยนะช่วงนั้นอาจจะรถน้อยนะก็ เลย ขับได้ค่อนข้างที่จะง่ายหน่อยนะแล้วก็ เปลี่ยนบรรยากาศเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะก็โอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว เราก็บ่นมาพอสมควรแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปส่งเพื่อนๆนะครับแถวๆสัก วัดยานนาวาตอนนี้ก็ที่เราเราก็อยู่แถววัดยานนาวากันแล้วนะเนี่ยขวามือของเรานะก็คือวัดยานนาวานะเป็นภาพก็จากกล้องหลังนะก็ภาพ ตัดไปตัดมานะฮะก็ พยายามดูให้มันสวยนะ <laughs> เห็นตรงไหนมุมไหนสวยๆก็อยากจะเปลี่ยนมุมกล้องบ้างอะไรบ้างนะเพราะว่าไหนๆเราก็พกกล้องสองตัวแล้วนะครับโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเราก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม